เฮ้ย ในที่สุดก็ลงคลิปสักที เบื่อจังเลย เหนื่อยด้วย ว่าแต่เรามีผู้ติดตามกี่คนแล้วนะ ไหนไปดูหน่อยสิ เพิ่งกลับมาจากสตูดิโอ กลับไปก่อนเหนื่อยทำอะไร อืม เฮ้ย ไหนดูหน่อยสิ อ่ะ ไหน หกสิบคนแล้วเหรอ ดีใจจังเลย อืม ต้องทำต้องไปรีบไปหาอีกละ ไปเร็วๆไปก่อนไปก่อนไปก่อนให้มันไปอยู่บ้านไหมเนี่ยไปดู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 มันไปเจออยู่นะ บิ๊ก อีไม่เรื่องจะมาเล่าอ่ะอันผู้ติดตามห้องหกสิบคนแล้วนะ
ฮะ จริงเหรอ โอ้แสดงว่าเขาต้องทำคอนเทนต์นะเนี่ย ทำยังไงดี อ๋อ คิดออกแล้ว มาทำกัน